สวัสดีครับน้องๆ ก็กลับมาอีกครั้งกับ English Reading วันนี้อยู่กับพี่ปีเตอร์
พี่พอลนะครับ
วันวันนี้พวกพี่จะมาสอนเกี่ยวกับ Figurative Language แล้วก็ Point of View ของหนังสือนี้นะครับ
ถ้าสมมติน้องๆสนใจก็สามารถกดด้านลิงก์ด้านล่างนะครับ ในการที่จะได้อ่านหนังสือนะครับงั้นเราก็มาเริ่มเลยที่พี่ปีเตอร์กับ Point of View นะครับ
ก็เรื่องแรก Point of View นะครับ Point of View คืออะไร Point of View คือมุมมองในการอธิบายเรื่องแต่ละเรื่องในหนังสือแต่ละหนังสือนะครับ Point of View มีสามประเภท หนึ่งคือ first person สองคือ second person แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ third person นะครับ ก็วันนี้เนี่ยภารกิจหลักก็คือจะให้น้องๆเนี่ยสามารถอธิบายได้ว่า Wizard of Oz เนี่ยเป็น point of view อะไร เรามาเริ่มกันเลยที่ point of view แรกหรือว่า first person นะครับ first person point of view เนี่ยคือเป็นบุคคลบุคคลมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนาะก็คือเหมือนเสมือนว่าไอตัวละครหลักเนี่ยอธิบายจากตัวละครเองใช้ you หรือ I นะครับ เป็นการเล่าเรื่อง แล้วก็อย่างที่สองคือ second person second person เนี่ยคืออธิบายโดยการที่ทำให้ตัวละครรอบข้างเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับตัวละครหลัก โดยไม่ใช้ให้ตัวอธิบายตัวเองนะครับ หรือว่าเล่าเรื่อง ส่วน point of view สุดท้ายคือ third person นะครับ third person เนี่ยคือการที่ narrator จะไม่อยู่ในเนื้อเรื่อง จะอยู่นอกเรื่อง แต่เป็นคนอธิบายเรื่องแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นในหนังสือ สมมุติเหมือนเป็น เรียกว่ายังไงดี เรียกว่าเป็นพระเจ้าก็ได้ สามารถอธิบายเรื่องจากการที่ไม่อยู่ในเรื่องได้ ก็เดี๋ยวพี่จะให้เวลาน้องสามสิบวิเนาะในการอ่านเนื้อเรื่องที่อยู่ในหน้าจอ แล้วก็บอกพี่มาว่ามันเป็น point of view อะไร ก็เดี๋ยวพี่จะเริ่มจับเวลาเลย ก็ครบสามสิบวิแล้วนะครับ น้องๆ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเลยว่ามันเป็น point of view อะไร เรื่องนี้คือเป็น point of view third person นะครับ คือ narrator เนี่ยจะเป็นคนอธิบาย วิธีสังเกตง่ายๆ โดยการโดยคำที่พี่ขีดเส้นใต้เอาไว้ คือคำพวก she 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 they เนี่ย one woman and they the man เป็นคำที่ช่วยบอกเราได้ว่า point of view เนี่ยเป็น point of view ที่สามคือ third person นะครับ ก็ถ้าน้องๆอ่านไม่ทันเนี่ยก็เดี๋ยวย้อนกลับมาดูได้เนาะแล้วก็ต่อให้เดี๋ยวให้พี่พอมาสอนต่อเลยนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ปีเตอร์นะ วันนี้พี่จะมาสอนต่อเรื่องเรื่อง figurative language นะ figurative language คืออะไร มันคือเหมือนการเปรียบเทียบหรือการอธิบายคำบางคำเกินความเป็นจริงนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกัน แต่เนื่องจากว่าเวลาในวันนี้แหละเรามีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นพี่จะมาสอน หก อย่างเป็นหลักนะครับ ซึ่งอย่างแรกคือ simile นะ simile คือ the comparison of two or more things using the word like or as นะครับ ก็คือการเอ่อการเปรียบเทียบระหว่างสองสิ่งหรือมากกว่า โดยใช้คำว่า like หรือคำว่า as นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยพี่ก็โชว์ทั้ง like ทั้ง as เลยนะครับ ก็คือพี่ปีเตอร์ acts like an orangutan นะครับ พี่ปีเตอร์ทำตัวเหมือนอูรังอูตังนะครับ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็คือพี่พอล is as smart as Albert Einstein นะครับ ก็คือพี่พอลฉลาดเหมือน Albert Einstein นะครับงั้นเราก็มาดูตอนต่อไปกันเลย metaphor นะครับ ก็ the comparison of two or more things without using like or as เนี่ย ก็คือไม่ง่ายคือมันมีความความคล้ายเหมือน simile มากนะครับ แค่ต่างกันที่ว่ามันไม่ใช้ the word คำพูดว่า like หรือว่า as ไม่มีการใช้ในประโยคเลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นนะครับ ประโยคแรก พี่จอม is a Smurf นะครับ Smurf ก็ไอตัวเขียวๆตัวฟ้าๆที่น้องอาจจะรู้จักกันนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ย ซึ่งพี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าว่าพี่จอมเนี่ยเป็น Smurf แต่หมายความว่าพี่จอมอาจจะตัวเตี้ยเหมือน Smurf นะครับเอ่ออันต่อไปก็คือพี่จีโน่นะครับเอ่อพี่พี่จีโน่ is a donkey นะครับ ก็ไม่ก็ไม่ได้แปลว่าพี่จีโน่เป็น donkey นะ donkey นะครับ แต่อาจจะมีการกระทำหรือบางสิ่งอย่างที่อยากอธิบายที่เหมือน donkey donkey นะครับ ก็เรามาต่อกันเลยกับ personification นะครับ personification เนี่ยก็คือการให้ characteristic ของคนเนี่ยให้กับสิ่งบางอย่างที่ non animated หรือว่าไม่มีชีวิตนะครับนะพี่ก็มีตัวอย่างให้ก็คือ the rock moves back and forth นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยหินมันก็ move back and forth ไม่ได้เนาะแต่มันก็คือเป็นการอธิบายเกินความเป็นจริงนะครับ personification แล้วก็อันต่อไปก็คือ my heart jump when I saw my test score นะครับ หัวใจฉันเอ่อกระโดดเด้งดึงตอนที่ฉันเห็น คะแนนสอบของฉันนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าหัวใจมันแบบมันมันเด้งดึงไปจริงๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นการอธิบายเกินความเป็นจริงนะครับ ต่อกันเลยที่ สี่ ก็คือ hyperbole นะครับ hyperbole ก็คือ over exaggeration หรือว่า exaggeration นะครับ หรือว่าการเกินอธิบายเกินความเป็นจริงนะครับ เพื่อที่จะอธิบายถึง emotion ความรู้สึก หรือว่าการอธิบายแต่แต่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็พี่มี example ให้คือ I already told you a million times นะครับ อาจจะเคยได้ยินบ่อยเลยนะครับ ก็คือฉันบอกเธอมาแล้วล้านกว่าครั้งแต่บอกมันเป็นล้านกว่าครั้งจริงไหมไม่นะครับ ก็หมายถึงว่าบอกย้ำเตือนมาหลายรอบ แต่ก็อาจจะไม่ฟังหรือว่าอะไรนะครับ อันที่สองคือ I would die for you นะครับ ก็ฉันจะตายเพื่อคุณนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะตายจริงๆ เราก็อาจจะบอกให้คนคนอีกคนหนึ่งนะครับ you เนี่ยมีความรู้สึกดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต่อกันเลยที่ ห้า ก็คือ idiom นะครับ idiom เนี่ยถ้าพูดเป็นพูดง่ายๆเลยในแบบภาษาคุยกันเองอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นสำนวนไทยนะครับ ก็คือ use expression that is completely different from its meaning นะครับ ก็มี example สองอันนะครับ call it a day นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้โทรโทรแล้วแล้วก็เป็นวันอะไรแบบนี้นะครับ แต่หมายถึงว่าแบบอ่าหมายถึงว่าเนี่ยมันทำงานพอแล้วอะไรแบบนี้ หรือว่าเรียนทำงานทำการบ้านพอแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือก็ไปทำวันหลังอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันต่อไปก็คือ piece of cake นะครับ piece of cake ก็คือไม่ได้แปลว่าเป็นชิ้นของเค้กนะครับ แต่ว่าความหมายก็คือมันง่ายมากอะไรแบบนี้นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ อันที่ หก ก็คือ onomatopoeia นะครับ ก็คือเป็น use of descriptive word to describe the sound or mimic the voice นะครับ เป็นคำอธิบายเสียงที่เราได้ยินนะครับ ก็ example มี สอง อันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ the water splash over the floor นะครับ splash ก็เป็นการอธิบายถึงตัวน้ำนะครับ ว่ามัน splash over ให้ให้เราจินตนาการถึงว่ามันมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ my stomach grumble grumble เหมือนร้องอะไรแบบนี้ because I haven't eaten anything since morning นะครับ ท้องฉันร้องเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้านะครับ ซึ่งท้องเราร้องก็เป็นการใช้ของ onomatopoeia นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็มีกิจกรรมมาให้น้องๆนะ ก็คือพี่จะให้น้องเนี่ย ดูสามเอ่อดู chapter หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่พี่ได้เอ่อขีดเส้นใต้ไว้นะครับ แล้วก็ให้น้อง identify ว่ามันคืออะไรนะครับ พี่จับเวลา สามสิบ วินะครับ เริ่ม โอเคครับ หมดเวลาแล้วนะ ก็พี่ก็เฉลยกันเลย The sun blistered the paint นะครับ blister ก็คือพุพองนะครับ ซึ่งถามว่าเนี่ยตัวแดดมันพุพอง มันทำให้ paint พุพองยังไหมไม่นะครับ ก็คือคำตอบก็เป็น personification นะครับ มาที่สองเลยก็คือ The house was as dull and gray as everything else นะครับ ถ้าสมมุติน้องๆจำที่พี่พูดไปอันแรกได้คือ simile นะครับ ก็จะมีการใช้ the word as นะครับ อย่างที่น้องได้เห็นในนี้ หรือว่า word like นะครับ ซึ่งในนี้มันก็มีคำว่า word as นะครับ เพราะฉะนั้นมันคือ simile นะครับ The sun and the wind had changed her too นะครับ ตัวพระอาทิตย์กับลมได้เปลี่ยนเธอไปนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงถ้าพูดจริงๆก็คือมันไอตัวพระอาทิตย์กับตัวลมเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนคนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็คือ personification นะครับ แล้วมุดน้องดูที่ chapter สี่ นะครับ ถ้ามุดน้องอ่านในประโยคนี้เนี่ย น้องจะเห็นการอธิบายของ scarecrow นะครับ ซึ่งในความความจริงเนี่ย หุ่นไล่กาเนี่ย หุ่นไล่กามันไม่มี เออ มันไม่สามารถขยับอะไรแบบนี้ได้นะครับ มันก็คือเป็นหุ่นไล่กาเนาะ มันก็ไม่มีชีวิตเนาะ แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยจะมีการอธิบาย จะมีการอธิบายเรื่องพวกนี้เยอะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในตามเนื้อเรื่องที่น้องอ่านตามในเรื่องเรื่องนี้เนี่ย ก็จะมีการอธิบายถึง personification เยอะสุดนะครับ ซึ่ง อ่า ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ต่อกับทีหน้ากับพี่จีโน่กับพี่จอนแล้วก็จะมาต่ออีกทีหนึ่งกับพี่กับพี่ปีเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ